โอเคครับ มาดูข้อสอบ BMAT บ้างครับ BMAT นะครับ เป็นข้อสอบสากลนะครับ ที่ใช้ในการยื่นคะแนนครับ เพื่อเข้าคณะแพทย์ของต่างประเทศนะครับ หลายๆประเทศเนี่ยจะรับคะแนน BMAT นะครับ เพื่อใช้ในการพิจารณาในการเข้าเรียนคณะแพทย์นะ ในประเทศไทยเราเองครับ หลาย ๆ มหาลัยเนี่ยก็เริ่มมีการรับคะแนน BMAT มาพิจารณานะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ว่ามหาลัยอะไรที่รับ BMAT บ้างนะครับ ตรงนี้ลองไปหาเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมดูนะ แต่ว่าในส่วนตรงนี้ครับ พี่จะลองหยิบข้อสอบนะครับ BMAT เนี่ยหลาย ๆ ข้อครับที่ประเด็นการออกนะครับ มันไปตรงหรือว่าไปในทางแนว ๆ เดียวกันนะครับ กับ เก้า วิชาสามัญแล้วก็ PAT สองนะโอเคไหมเราจะได้สามารถนะครับ มารื้อฟื้นความรู้ที่จำเป็นต้องใช้ แล้วก็ได้มุมมองการวิเคราะห์ที่หลากหลายขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับจะได้ตอบโจทย์น้องๆนะที่อยากลองทำข้อสอบจากสนามอื่นๆบ้าง แต่ว่าไม่อยากเสียเวลานะครับ ไปในส่วนประเด็นที่ไม่ได้อยู่ในสนามสอบหลักมากเกินไปนะ อันนี้พี่ก็จะคัดมาให้นะครับว่าข้อไหนน่าสนแล้วก็มีประโยชน์ในการเอาไปเตรียมสอบวิชาสามัญกับ PAT สองได้นะโอเคนะครับ จากที่เห็นตรงนี้ครับข้อสอบ BMAT เนี่ยแน่นอนครับเป็นข้อสอบสากลใช่ไหมเขาหยิบมาทั้งที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษมาอย่างนี้เลยนะ เราก็ต้องมาแปลเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับลองดูที่ choice ครับ choice นะครับตรงนี้คือ choice นะเห็นไหม choice เนี่ยครับไม่ได้มีแค่สี่ choice หรือว่าห้า choice ครับจะเห็นว่าเอามาทั้งแปด choice เลยนะครับทำไมถึงต้องเอามาแปด choice ครับเพราะว่าเวลาเช็คถูกผิดเนี่ยเขาจะให้เราพิจารณาทุกกรณีเลยครับคือกรณีที่หมายเลขหนึ่งครับอันนี้เขาแยกมาให้นะให้พิจารณาใช่ไหมหนึ่ง สอง สามอันไหนถูก อันนี้เขาบอกว่าหมายเลขหนึ่งถูกข้อเดียว หมายเลขสองถูกข้อเดียวสามถูกข้อเดียว แล้วเวลาจับคู่ครับเขาหยิบมาครบทุกคู่เลยครับก็คือหนึ่งและสองถูกหนึ่ง สามถูกสอง สามถูกครับเห็นไหมจับเข้าคู่ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นถูกทุกข้อหรือว่าไม่มีข้อใดถูกเลยก็ได้ครับเรียกว่าหยิบมาทุกกรณีเลยนะครับเราต้องสามารถวิเคราะห์ได้จริงครับว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยอันไหนถูกนะครับจะไม่เหมือนข้อสอบของประเทศเรานะครับข้อสอบประเทศเราเนี่ยอาจจะใช้หลักการตัด choice คร่าวๆได้ครับทำให้สามารถทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะแต่ว่าอันนี้ครับใช้หลักการตัด choice แบบที่เราคุ้นเคยไม่ได้เลยนะครับต้องรู้จริงเลยครับว่าหนึ่ง สอง สาม อันไหนที่ถูกนะครับเห็นไหมอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันครับ แล้วข้อสอบครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะครับหลายคนครับที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบนะครับในการที่ต้องมาฝึกทำข้อสอบ BMAT นะแต่พี่แนะนำครับน้องๆหลายคนนะครับที่ต้องสอบวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ต้องใช้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วไม่ค่อยชอบเรียนภาษาอังกฤษเท่าไหร่เนี่ยพี่แนะนำครับว่าน้องลองเริ่มจากการทำข้อสอบ BMAT ก่อนก็ได้ครับสำหรับคนนะครับที่ชอบทำโจทย์วิทยาศาสตร์นะแต่ว่าไม่ชอบภาษาอังกฤษนะครับเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเยอะๆแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยอยากอ่านไม่ค่อยอยากทำนะครับพี่แนะนำครับเริ่มต้นจากการทำข้อสอบ BMAT ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าข้อสอบ BMAT เนี่ยคำศัพท์ต่างๆครับอาจจะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่เยอะไม่กระจายเท่าข้อสอบภาษาอังกฤษนะครับเป็นการเริ่มต้นครับให้เราชินกับตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ การอ่านเนื้อหาภาษาอังกฤษนะครับ มันจะช่วยเราสามารถรู้สึกดีกับวิชาภาษาอังกฤษขึ้นได้นะโอเคนะครับ ศัพท์ต่างๆครับก็มักจะเป็นศัพท์ที่ซ้ำไปซ้ำมาวลีซ้ำไปซ้ำมานะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับคำว่า result in ครับ result in แปลว่าเป็นผลทำให้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวลีที่สามารถเอาไปออกพวก แกด พวกเก้าวิชาสามัญภาษาอังกฤษได้นะ find out ครับก็คือหาคำตอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นศัพท์วลีที่ใช้บ่อยๆนะครับในพวกข้อสอบวิทยาศาสตร์นะ เวลาเรียนมหาลัยเนี่ยครับคำพวกนี้เนี่ยเวลาไปอ่านพวกเทคหรือว่าอ่านสไลด์ของอาจารย์ที่สอนในมหาลัยนะครับ ก็สามารถพบศัพท์พวกนี้ได้นะครับ ดังนั้นการฝึกทำข้อสอบ BMAT เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์หลาย ๆ ต่อเลยนะครับโอเคไหมดังนั้นนะครับ ฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยลองเริ่มต้นจาก BMAT ดูก่อนก็ได้ครับ ศัพท์อื่น ๆ ก็ถือว่าไม่ค่อยยากมากนะครับ ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยมันช่วยเราสามารถคุ้นชินกับภาษาอังกฤษได้นะ หลายคนนะครับมีปัญหาในการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยพี่ก็แนะนำนะครับว่าลองทำข้อสอบ BMAT ดูด้วยก็ได้ครับโอเคไหมอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการฝึกภาษาอังกฤษได้นะ จะได้มีประโยชน์นะครับทั้งการฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกทำข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยนะ ตรงนี้ก็อยากจะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับสำหรับน้องที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษนะครับเกลียดวิชาภาษาอังกฤษนะ หลักๆเนี่ยครับหลายคนเนี่ยเกลียดภาษาอังกฤษเพราะว่าไม่ชอบเห็นครับเวลามีตัวหนังสือภาษาอังกฤษเยอะๆนะครับรู้สึกอคติกับตรงนี้นะ การฝึกทำ BMAT เนี่ยครับมันก็ช่วยเราสามารถมองข้ามอคติตรงนี้ไปได้ครับ สามารถทำให้เราเนี่ยฝืนอ่านเพื่อตั้งใจในการทำข้อสอบวิทยาศาสตร์ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลดอคติกับวิชาภาษาอังกฤษไปได้ประมาณหนึ่งนะโอเคนะครับศัพท์เนี่ยครับจริงอยู่ว่าอาจจะซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ศัพท์เฉพาะกลุ่มนะครับ แต่ว่าในแง่ของการลดอคติกับวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็ช่วยเราสามารถคุ้นชินนะครับกับการอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยตรงนี้สามารถช่วยเราพัฒนาวิชาภาษาอังกฤษไปได้ในระยะยาวนะครับโอเคไหม ตรงนี้ก็ขอใช้เวลานะครับในการสื่อสารนะกับน้องๆที่รู้สึกว่าภาษาอังกฤษนะครับมันเป็นอุปสรรคนะ อยากให้ BMAT นะครับการฝึกทำข้อสอบ BMAT เนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในการฝึกภาษาอังกฤษของน้องนะครับโอเคไหมตัวศัพท์อะไรเนี่ยครับอาจจะไม่ค่อยหลากหลายเท่าข้อสอบภาษาอังกฤษจริงๆ แต่ว่ามันช่วยในแง่ของการฝึกอ่านแล้วก็ลดอคตินะครับกับวิชาภาษาอังกฤษของหลายๆคนได้นะโอเคนะครับ ก็มาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้พี่แปลโจทย์ให้เลยนะครับ โจทย์เนี่ยครับเขาบอกว่านักเรียนเนี่ยทำการนะครับตรวจสอบครับปัสสาวะของผู้ชายนะพบว่าก้อนโปรตีนเนี่ยครับมันปนอยู่ในปัสสาวะครับเป็นก้อนโปรตีนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยในปัสสาวะไม่ควรจะสามารถพบโปรตีนขนาดใหญ่ได้นะครับ จริงไหมเขาก็เลยรู้สึกว่าไตของผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าจะทำงานไม่ปกติครับ หรือว่าไตเนี่ยน่าจะมีปัญหานะครับโอเคนะไตทำงานไม่ปกติครับ ก็จะมีสาเหตุ สาม ข้อครับให้เราวิเคราะห์ว่าสาเหตุข้อไหนบ้างครับที่เป็นสาเหตุของการทำให้มีโปรตีนก้อนใหญ่ปนอยู่ในปัสสาวะนะครับโอเคนะ อันนี้ก็ชัดเจนครับ เป็นประเด็นที่ข้อสอบเก้าวิชาสามัญเนี่ยสามารถหยิบมาถามได้สบายๆเลยนะครับ เรื่องของการที่ปัสสาวะออกมาแล้ว มีก้อนโปรตีนขนาดใหญ่นะครับ เราต้องรู้ครับว่าสาเหตุของมันเนี่ยน่าจะมาจากอะไรนะครับ สาเหตุข้อแรกครับเขาบอกว่า cell membrane เนี่ยครับระหว่างเส้นเลือดครับกับ Bowman capsule เนี่ยมันมีการชำรุดเสียหายครับเห็นไหม cell membrane เสียหายนะครับที่บริเวณนี้นะ ส่วนข้อสองครับเขาบอกว่าอัตราการดูดกลับเนี่ยครับที่บริเวณหน่วยไตเนี่ยมันลดลงครับ ปกติเวลาดูดกลับเนี่ยจะใช้การ active transport ใช่ไหมเพื่อเลือกดูดสารบางอย่างนะครับกลับเข้าสู่ระบบไหลเวียนนะ ถ้าเกิดว่าอัตราตรงนี้เนี่ยครับมีการดูดกลับลดลงเนี่ยเขาก็ให้เราวิเคราะห์ครับว่าจะมีผลทำให้โปรตีนเนี่ยปนมากับปัสสาวะหรือเปล่านะครับ ต่อมาข้อ สาม ครับเขาบอกว่าที่ collecting duct นะครับตัว collecting duct เนี่ยปกติแล้วมันจะต้องมี receptor นะครับที่คอยรับครับโมเลกุลเนี่ยของฮอร์โมน เอ ดี เอช อยู่ครับเพื่อช่วยในการดูดน้ำกลับนะครับเข้าสู่ระบบไหลเวียนนะเขียนไหม collecting duct นะครับโดยทั่วไปแล้วจะต้องมี receptor ครับรับ เอ ดี เอช อยู่นะครับ เอ ดี เอช เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้มีการดูดน้ำกลับนะครับที่ท่อหน่วยไตนะ ตรงนี้ข้อสามเนี่ยครับเขาบอกว่าการที่ receptor นะครับในส่วนของ collecting duct เนี่ยมันไม่สามารถจับนะครับ bind to ตรงนี้หมายถึงว่าจับกันได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถจับกันได้กับโมเลกุลฮอร์โมน เอ ดี เอช ครับ มันก็ส่งผลให้พบก้อนโปรตีนในปัสสาวะได้ครับโอเคนะครับ อันนี้คือ สาม สาเหตุที่เขาวิเคราะห์ครับว่าสาเหตุไหนครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้มีโปรตีนปนอยู่ในปัสสาวะนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่า choice เนี่ยเขาให้เราวิเคราะห์ให้ได้เลยนะครับว่า หนึ่ง สอง สาม อันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ ต้องวิเคราะห์ให้ได้เลยนะ เพราะว่าเขาหยิบออกมาทุกกรณีเลยครับ จะไม่ใช่สักสาเหตุเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นทุกสาเหตุก็ได้ หรือจะมี หนึ่ง สาเหตุหรือ สอง สาเหตุก็ได้นะครับ ต้องระบุได้ครับว่าเป็นสาเหตุไหนนะครับโอเคไหมตรงนี้ก็จะต่างจากข้อสอบประเทศเรานิดนึงนะครับ ข้อสอบประเทศเราเนี่ยในบางข้อทำให้เราสามารถตัด choice แล้วก็เลือกคำตอบอย่างรวดเร็วได้นะครับโอเคนะ อันนี้เราก็มาดูกันครับว่าน่าจะเป็นสาเหตุไหนครับ ก็ลองมาวิเคราะห์นะครับสาเหตุของมันนะ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า cell membrane ครับตรงแถวแถว blood vessel ครับเส้นเลือดนะกับที่ Bowman capsule เนี่ยมันมีการฉีกขาดครับเอาง่ายๆครับตรง Bowman capsule คือตรงนี้ใช่ไหมถ้าตรงนี้นะครับมีการฉีกขาดครับ cell membrane ฉีกขาดนะ cell membrane ฉีกขาดก็แสดงว่าจะมีรอยรั่วครับให้โมเลกุลใหญ่ๆเนี่ยสามารถหลุดเข้ามาได้นะครับกรณีนี้ครับถ้าทั้ง cell membrane ของ Bowman capsule นะครับแล้วก็ของ blood vessel ครับของเส้นเลือดตรงนี้นะมีการฉีกขาดครับตรงนี้ฉีกขาดนะครับก็เกิดช่องว่างใช่ไหมช่องว่างที่ใหญ่พอครับให้โปรตีนขนาดใหญ่เนี่ยหลุดออกมาได้ครับขั้นแรกเนี่ยออกมาจาก blood vessel หรือออกมาจากเส้นเลือดได้นะครับแล้วสามารถเข้ามาที่ Bowman capsule ได้อีกครับเพราะว่ามันฉีกขาดนะครับทั้งที่ blood vessel แล้วก็ Bowman capsule เลยนะมันสามารถครับหลุดออกมาจาก blood vessel แล้วเข้าสู่ Bowman capsule ได้ครับเป็นก้อนโปรตีนขนาดใหญ่นะครับหลุดเข้ามาได้นะเห็นไหมหลุดจากตรงนี้เข้ามาทาง Bowman capsule ครับแล้วก็เข้าสู่หน่วยไตได้ ทีนี้ครับไอโปรตีนขนาดใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถไหลนะครับไปตามท่อหน่วยไตครับสุดท้ายนะครับออกจาก collecting duct แล้วก็ปนมากับปัสสาวะอันนี้ถือว่าเป็นไปได้เลยครับจริงไหมเพราะว่าตอนขาเข้ามาเนี่ยครับมันเข้ามานะครับโดยหลุดออกมาจาก blood vessel เข้าสู่ Bowman capsule ครับเสร็จแล้วก็ไหลไปเลยครับตามท่อหน่วยไตแล้วก็ออกมาจากปัสสาวะอันนี้ถือว่ามีความเป็นไปได้เลยครับโอเคนะ เวลาเจอข้อสอบภาษาไทยนะครับข้อสอบเข้าวิชาสามัญเนี่ยก็จะมีหลักการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับจำไว้เลยครับถ้าเกิดว่าตรงนี้ฉีกขาดเนี่ยจะมีโอกาสนะครับในการพบก้อนโปรตีนขนาดใหญ่ที่ปัสสาวะได้ครับอันนี้นะครับเป็นสาเหตุหลักเลยนะ ส่วนข้อสองครับเขาบอกว่ามีการลดอัตราการดูดกลับครับอันนี้เกี่ยวข้องไหมครับ อันนี้ครับเราลองสมมุติครับว่าอัตราการดูดกลับเนี่ยมันปกตินะครับสมมตินะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นไปตามข้อหนึ่งครับก็คือก้อนโปรตีนเนี่ยเข้ามาอยู่ในท่อหน่วยไตแล้วครับแต่ว่าอัตราการดูดกลับครับมาดูดกลับได้ปกติพี่ถามว่าก้อนโปรตีนเนี่ยมันสามารถถูกดูดกลับได้หรือเปล่าครับจากหน่วยไตนะครับกลับเข้าสู่ระบบไหลเวียนเป็นไปได้ไหม เวลาดูดกลับนะครับมันคือการดูดสารที่อยู่ในท่อหน่วยไตเนี่ยเข้าสู่ระบบไหลเวียนใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าก้อนโปรตีนเนี่ยปนอยู่ในท่อหน่วยไตแล้วครับเพราะว่ามันฉีกขาดตรงนี้ใช่ไหมถ้าปนอยู่เนี่ยพี่ถามว่ามันสามารถถูกดูดกลับได้หรือเปล่าครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยสามารถดูดกลับได้ไหมครับ คำตอบก็คือดูดกลับไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ครับมันไม่ได้ฉีกขาดจริงไหมถ้าตรงนี้ไม่ฉีกขาดนะครับแสดงว่าก้อนโปรตีนเนี่ยมันไม่สามารถหลุดจากท่อหน่วยไตบริเวณนี้แล้วเข้าสู่เส้นเลือดได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ครับมันไม่สามารถให้โปรตีนก้อนใหญ่เนี่ยหลุดออกมาได้ครับจริงไหมเพราะมันไม่ได้ฉีกขาดนะจุดที่ฉีกขาดนะครับมันคือจุดนี้ครับแต่จุดอื่นที่มีหน้าที่ดูดกลับเนี่ยมันไม่ได้ฉีกขาดดังนั้นครับถึงแม้ว่าจะมีแรงในการดูดกลับอยู่แต่ว่าก้อนโปรตีนขนาดใหญ่ครับมันก็ไม่สามารถหลุดจากท่อหน่วยไตเข้าสู่เส้นเลือดได้นะครับเพราะว่าขนาดของมันเนี่ยใหญ่เกินนะเห็นไหมครับพวกเกลือแร่อะไรต่างๆเนี่ยครับก็ดูดกลับได้ปกติครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันผ่านท่อหน่วยไตได้แต่ก้อนโปรตีนขนาดใหญ่ครับมันไม่สามารถผ่านท่อหน่วยไตแล้วเข้าสู่เส้นเลือดได้นะครับเพราะโมเลกุลที่ใหญ่ของมันนะ แสดงว่าตรงนี้ครับถึงแม้ว่าจะมีการลดอัตราการดูดกลับไปนะครับมันก็ไม่สามารถดูดกลับได้เหมือนกันครับโอเคไหมต่อให้ไม่ลดนะครับก็ดูดกลับไม่ได้อยู่ดีนะถ้าเกิดว่าก้อนโปรตีนเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในท่อหน่วยไตเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะอันนี้ถือว่าไม่เกี่ยวกันนะครับก้อนโปรตีนไม่สามารถถูกดูดกลับได้นะครับ ต่อมาครับข้อสาม ข้อสามเขาบอกว่าอันนี้ครับมันเกิดจากการที่การดูดน้ำกลับเนี่ยมันลดลงครับ ผลจากข้อสามนะครับมันทำให้การดูดน้ำกลับลดลงครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เอ ดี เอช เนี่ยไม่สามารถมาออกฤทธิ์นะครับที่ collecting duct ได้ครับจริงไหม collecting duct เนี่ยครับมันมีการดูดน้ำเยอะเพราะว่าการกระตุ้นของฮอร์โมน เอ ดี เอช นะครับทีนี้ถ้าตัว receptor เนี่ยมันไม่สามารถรับ เอ ดี เอช ได้ เอ ดี เอช ก็จะไม่สามารถออกฤทธิ์ที่บริเวณนี้ได้นะครับทำให้การดูดน้ำกลับเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตามปกติครับถามว่าตรงนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดูดกลับไอก้อนโปรตีนตรงนี้หรือเปล่าครับเกี่ยวข้องไหม ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าถึงก้อนโปรตีนเนี่ยมันจะหลุดเข้ามาได้แล้ว แล้วมันไม่สามารถดูดน้ำกลับได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่เกี่ยวครับ อย่างที่บอกไปว่าสาเหตุเดิมครับก็คือ ถ้ามันไม่ได้มีรอยรั่วนะครับ ยังไงซะโปรตีนมันก็ดูดกลับไม่ได้นะครับ ต่อให้มีการดูดน้ำกลับ หรือว่าไม่มีการดูดน้ำกลับก็ตามนะโปรก้อนโปรตีนเนี่ยครับ ถ้ามันอยู่ในท่อแล้วเนี่ย แล้วท่อไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ มันก็ไม่สามารถถูกดูดกลับได้ครับ ท้ายสุดเนี่ยก็ต้องปนมากับปัสสาวะอยู่ดีนะโอเคนะครับ ดังนั้นสาเหตุหลักครับที่โปรตีนเข้ามาได้เนี่ยก็คือมันมีรอยฉีกขาดบริเวณนี้ครับโอเคไหมตรงนี้ครับเป็นจุดนะครับที่เป็นสาเหตุให้ก้อนโปรตีนขนาดใหญ่เนี่ยมันหลุดเข้ามาได้ ทีนี้หลุดเข้ามาได้แล้วครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วครับกับเรื่องของการดูดกลับสารนะครับ เพราะว่าต่อให้การดูดกลับสารเนี่ยมันปกติหรือว่าการดูดกลับมีปัญหานะครับ มันก็ไม่สามารถดูดก้อนโปรตีนขนาดใหญ่ ให้หลุดจากท่อหน่วยไตแล้วเข้าสู่ระบบไหลเวียนได้อยู่ดีนะครับ ประเด็นคือตรงนี้นะโอเคไหมครับ ดังนั้นหลักการตรงนี้ก็จำไว้นะครับว่าสาเหตุหลักเนี่ยที่ทำให้พบโปรตีนในปัสสาวะนะครับ สาเหตุหลักจะมาจากการที่มีรอยฉีกขาดนะครับ บริเวณแถวโกลเมอรูลัสกับโบแมนแคปซูลตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันหลุดเข้ามาได้แล้วครับ โอกาสดูดกลับเนี่ยก็ถือว่าไม่มีโอกาสดูดกลับได้อีกแล้วนะครับ ตราบใดที่ท่อหน่วยไตกับเส้นเลือดตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีรอยรั่วนะครับ ยังไงก็ไม่มีโอกาสดูดกลับได้นะ ต้องปนมากับปัสสาวะอยู่ดีนะครับ ดังนั้นครับข้อสองข้อสามเนี่ยที่เกี่ยวเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการดูดสารกลับหรือว่าดูดน้ำกลับนะครับ มันก็เลยไม่เกี่ยวข้องครับกับการที่โปรตีนปนมากับปัสสาวะนะครับ เพราะต่อให้การดูดกลับเนี่ยจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา มันก็ดูดก้อนโปรตีนที่หลุดเข้ามาแล้วไม่ได้อยู่ดีนะครับโอเคไหมสาเหตุไม่ได้เกี่ยวข้องการดูดกลับ แต่สาเหตุเนี่ยมาจากการฉีกขาดบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอเน้นซ้ำๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยเก้าวิชาสามัญหยิบมาถามบ่อยๆแล้วนะครับ เรื่องของก้อนโปรตีนขนาดใหญ่ที่ปนมากับปัสสาวะนะครับ และในอนาคตก็อาจจะสามารถหยิบมาถามได้อีกนะครับ ก็เลยต้องขอเน้นนิดนึงนะ โอเคครับ ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าตัวที่ถูกนะครับ สาเหตุเนี่ยก็มีแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวครับ ส่วนข้อสองข้อสามครับ เรื่องการดูดกลับเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือมันไม่ควรจะหลุดเข้ามาได้แต่แรกแล้วนะครับ การที่หลุดมาได้เนี่ยสาเหตุหลักๆ น่าจะมาจากการที่ตัวของโบแมนแคปซูลแล้วก็ blood vessel บริเวณนั้นเนี่ยมีการฉีกขาดนะครับ ดังนั้นสาเหตุครับก็เป็นข้อหนึ่งข้อเดียวครับ ต่อข้อ B นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นของ BMAT ที่น่าสนใจนะครับ และสามารถเอาไปใช้ต่อที่เก้าวิชาสามัญหรือว่า แพท สอง ได้นะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะมปลายครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel ชีวะพีพี BioCover ก็ได้นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ตอนนี้เนี่ยคอร์สเรียนนะครับ พี่มีการอัปเดตใหม่นะครับ ให้ตรงกับหลักสูตรสสวท ปัจจุบันนะนะ ดังนั้นครับ น้องสามารถเลือกซื้อนะครับ คอร์สเรียนของพี่เนี่ยตามระดับชั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการเรียบเรียงนะครับ บทต่างๆเนี่ยตามที่โรงเรียนพวกน้องสอนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหม แล้วก็ในส่วนของคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้เรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังสามารถใช้นะครับในการเตรียมสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสนาม เก้า วิชาสามัญนะครับ แพท สอง หรือว่าแม้แต่น้องนะครับที่สนใจจะสอบเข้าค่ายสอวนนะ ก็สามารถเรียนผ่านคอร์สนี้นะครับ เพื่อใช้ในการเตรียมตัวนะครับในสนามสอบหลักพวกนี้ได้นะ ตัวคอร์สก็ง่ายๆเลยครับ พี่แบ่งคอร์สนะครับเป็นชั้นม สี่ ม ห้า ม หก แล้วก็ตะลุยข้อสอบนะครับ คอร์สเนื้อหาเนี่ยแบ่งเป็น สอง เล่มครับ เทอมหนึ่ง เทอมสอง แล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับจะรวมเป็น สาม เล่มนะโอเคนะครับสำหรับคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้ในการเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังใช้เตรียมสอบเข้ามหาลัยได้นะครับ เพราะว่าพี่เรียบเรียงเนี่ยเนื้อหานะครับตามข้อสอบที่ออกเข้ามหาลัยนะครับโอเคไหมดังนั้นครับ น้องที่เตรียมตัวอยู่นะครับ สามารถใช้คอร์สนี้เนี่ยเรียนไปนะครับ เพื่อ scope เนื้อหาชีววิทยาครับที่มันกระจัดกระจายแล้วก็เยอะเกินนะ ให้ scope ครับให้มันแคบลงแล้วก็ดูได้ครับว่าเราควรจะเน้นที่ประเด็นไหนนะครับ ตรงนี้จะช่วยประหยัดเวลาน้องๆได้ค่อนข้างมากนะครับ สามารถมีเวลาเนี่ยไปเรียนวิชาอื่นต่อได้อีกนะโอเคนะครับสำหรับชีวะนะครับ เรื่องการ scope ประเด็นเนี่ยให้แคบลงแล้วก็เน้นในจุดสำคัญนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ ภายในคอร์สนี้ครับพี่ได้มีการ scope แล้วก็สรุปเนื้อหาเรียบเรียงสิ่งต่างๆครับ ให้น้องทำความเข้าใจได้ง่ายๆไว้แล้วนะ ตัวเอกสารนะครับที่พี่จะส่งไปให้เนี่ยก็เป็นเอกสารนะครับที่เป็นภาพสีทุกหน้าครับ แล้วก็การเรียบเรียงนะครับมีภาพประกอบต่างๆ สวยงามชัดเจน รวมไปถึงเรื่องของ mind map ด้วยนะครับ หลายๆบทครับเนื้อหาเนี่ยที่มันดูเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเรียบเรียงได้ถูกครับว่าเนื้อหาประเด็นนี้เป็นส่วนย่อยของประเด็นไหนนะครับสำหรับคอร์สนี้ครับพี่เรียบเรียงเนี่ยเป็น mind map ให้เราดูเลยนะครับ เราสามารถเห็นภาพรวมของเนื้อหาได้ครับ แล้วค่อยๆไปเจาะประเด็นนะครับทีละส่วนทีละส่วนนะ ตรงนี้ช่วยเราเห็นภาพแล้วก็จำเนื้อหาต่างได้แม่นขึ้นนะครับโอเคนะ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ในส่วนคอร์สตะลุยโจทย์ก็เช่นกันนะครับ ในแต่ละข้อเนี่ยพี่ก็จะมีการแทรกรูปเอาไว้นะครับ เพื่อเราสามารถจดเลคเชอร์ครับใกล้ๆกับข้อที่เป็นคำถามได้เลยนะครับ เวลาอ่านทวนเนี่ยก็จะสะดวกมากๆนะ ตัวคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นน้องๆนะครับที่มีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเข้าเรียนคอร์สนี้ได้สบายๆนะครับโอเคนะถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ระยะเวลาในการเรียนนะครับก็คือมีอายุ สาม ปีครับ แต่ว่าภายใน สาม ปีเนี่ยน้องสามารถเข้าดูนะครับ กี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับหรือว่าไม่มีการจำกัดชั่วโมงในการเข้าเรียนนะ เพียงแต่ว่ากำหนดระยะเวลาครับที่ สาม ปี ซึ่ง สาม ปีนี้ครับก็เพียงพอนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบครับตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก นะ ที่สำคัญช่วงม สี่ ถึงม หก นี้ครับที่น้องสมัครคอร์สอยู่เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มด้วยนะครับ ดังนั้นน้องจะไม่มีการตกหล่นนะครับประเด็นข้อสอบต่างๆ ที่มีการออกมาใหม่เรื่อยๆนะโอเคนะครับในทุกๆคอร์สนะครับจะมีข้อสอบของมันอยู่ ซึ่งพี่จะคอยอัปเดตข้อสอบใหม่ๆเข้าไปให้เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะ ใครสนใจครับมาขอสมัครนะครับได้ทางแฟนเพจ BioCover ข้อมูลทุกอย่างในชีวะมปลาย หรือว่า แอดมาที่ ไอ ดี นะครับ สมัครทาง ไลน์ โดยตรงก็ได้นะ แอดมาที่ ไอ ดี biocover นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอร์สนะครับ ก็สามารถมาถามได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ